สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนวันนี้บ่ได้พาเข้าครัวค่ะ ถึงรถ มะนาวสิพาไปไหนกันไปไหนคะ
มาเที่ยวทุกคนค่ะ
อืม สิพาไปเที่ยวเนาะค่ะเนาะ ไปเลยค่ะ ไปนำกัน บ๊ายบายกันสิคะมะนาว
บาย พี่น้องทุกคนค่ะ
Ja.
แม่น้ำมะนาว
พาไปไหนคะ
พาไปไหน Essen
พาไปเที่ยว
พาไปเที่ยว
ค่ะ
พาไป Essen
อ๋อคุณกินด้วยเหรอ
Hm, was denn da?
มะนาวกิน
Mm. Oh.
In jedem Fall jedoch, wenn die Anschnallzeichen eingeschaltet sind.
Ja.
Bitte suchen Sie dann auch die Waschräume nicht auf. The exits have inflatable slides, which can be used to leave the aircraft in an emergency situation. Your life aircraft via the emergency exit, pull at the red handle to inflate the life vest. If necessary, blow into the tube provided.
จ้า แม่มะนาวกับมะนาวพามาเที่ยวเกาะคาน คานาเรียของสเปนเนาะจ้ะ ซึ่งใช้ ระยะเวลาในการบินนั่นจากเยอรมันถึงเกาะ คานาเรียใช้ระยะเวลาประมาณห้าชั่วโมงสามสิบนาทีจ้ะ แล้วจากจากเกาะนะคะไปแบบว่าบินไปสเปนนี่ใช้ประมาณสามชั่วโมงค่ะ เนาะค่ะก็ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงโควิดอยู่เนาะค่ะก็เทิงเครื่องก็คือต้องสวมหน้ากากอนามัยพร้อมค่ะ เนาะค่ะจั่งใดก็เนาะมาเที่ยวมาชมบรรยากาศของเกาะเอ่อ gran canaria นำกันเนาะจ้ะเนาะ มาเลยค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ
Cabin crew, please prepare for landing. Canaria, ladies and gentlemen, please remain seated with your seatbelts fastened until the fasten seatbelt signs in front of you.
สวัสดีค่ะ มาเบิ่งห้องนำกันค่ะ เดี๋ยวนะสิพาเบิ่งห้องเนาะค่ะเนาะ ไปเลยค่ะ อ๋อในเตียงนอนมะนาวเหรอคะ อืม มาค่ะ มะนาว
Ja.
นี่นะคะเนาะ นี่ก็เป็นห้องอาบน้ำค่ะ จะ โอเค เอ้า อันนี้มีห้องนางพอ
พี่น้องทุกคนค่ะ
หืม พี่น้องทุกคนเหรอคะอ่ะ วันนี้มะนาวพามาเที่ยวใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ
Guck an meine Handtücher.
อย่าอย่าคอมคอม โอเคค่ะ